บีด Japan นะครับ ปั๊มบนซ้ายขวาหมุดทองตัวรัสซี่ครับ แล้วก็แต่ง part ภายนอกใส่ปีก H2R ใส่น็อตไทเทเนียมเปลี่ยนจานครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามี H2 ให้ดู 2 คันเลย เดี๋ยวเราไปดูคันของเบนซ์เองครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะทำการแฟดกล่องใส่โปรแกรมของ H2R เข้าไปทำให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 250 กว่าตัวครับ ความเร็ว top speed บน dyno ได้ 385 กิโลเมตรครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์เรซซิ่งนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Area51 ครับ เป็นสำนักแต่งรถบิ๊กไบค์ของผมเองนะครับ แล้วเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะพาเข้าไปชมว่าตอนนี้มีรถบิ๊กไบค์อะไรที่อยู่ในร้านบ้าง แล้วแต่ละคันเนี่ยมีการตกแต่ง modify อะไรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันแรกกันนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็จะเป็น Honda NSR 250 นะครับ ในรหัส MC21 แต่ว่าผมเอาไปทำแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้เหมือนตัว MC28 ก็คือจะเป็นของด้านล้อหลังจะเป็น Pro Arm นะครับ แล้วก็ทำเป็น SP ก็คือล้อหน้าหลังเนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมจากโรงงานเลย ซึ่งรถคันนี้ผมเชื่อว่าเป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลาย ๆ คน เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้รถรุ่นนี้มาก เห็นจากในหนังที่หลิวเต้าหัวแสดงนะครับ เรื่องยึดถนนเก็บใจไว้ให้เธอ จนวันหนึ่งปุ๊บก็มีโอกาสได้คันนี้มาก็เลยทำการ restore ใหม่ทั้งหมดเลย อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีเรื่องท่อไอเสียครับ ก็คือทำการเบิกมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งคันนี้ก็รถที่เก็บสะสมเอาไว้อีกหนึ่งคัน ก็คือนานๆจะขี่ทีปีหนึ่งน่าจะประมาณ 2 ครั้งครับโอเคครับ เรามาดูคันที่ 2 กันนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังเป็น Honda อยู่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น RVF 400 รหัส NC 35 นะครับ เพราะว่าคันนี้ตอนที่ผมเริ่มขี่ Big Bike คันแรกเลยมันเป็นรถที่แบบอยากได้มากๆ แล้วก็หายากมากๆ จนวันหนึงเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอคันนี้ ซึ่งเป็นรถที่สภาพดีแล้วก็ชุดสีเดิมทั้งหมดเลย ไมล์วิ่งน้อยก็เลยอยากจะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของมันก็จะเป็นระบบ V4 นะครับ ก็เป็น 4 สูบ V 400 cc เป็นตัวสุดท้ายที่ทำออกมาแล้วก็คือจะมีเนี่ยครับเป็นโช้คหัวกลับ แล้วก็ล้อหลัง 17 ส่วนคันนี้ก็มีการแต่งเพิ่มก็จะมีในเรื่องของจานเบรกนะครับที่เป็นทานตะวันใส่ท่ออีโต๊ดตรงรุ่น แล้วก็กันสะบัดจับข้าง NHK ครับโอเคครับมาดูคันต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่น Ninja H2 นะครับเชื่อว่าหลายๆ คนรู้จักรถรุ่นนี้เป็นอย่างดีแล้ว เพราะว่าเป็นรถซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซีนะครับที่มีระบบ supercharger เข้ามาช่วยนะครับทำหน้าที่เหมือนเทอร์โบทำให้ตัวเครื่องยนต์นะครับมีกำลังมหาศาลครับคันนี้เป็นรถของลูกค้าที่ร้านที่เอามาตกแต่ง modify นะครับหลักๆก็จะมีท่อ บีด Japan นะครับปั๊มบนซ้ายขวาหมุดทองตัวรัสซี่ครับแล้วก็แต่ง part ภายนอกใส่ปีก H2R ใส่น็อตไทเทเนียมเปลี่ยนจานครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามี H2 ให้ดู 2 คันเลยเดี๋ยวเราไปดูคันของเบนซ์เองครับไปดูในห้องซ่อมได้เลยครับเอาครับเรามาดู H2 อีก 1 คันนะครับซึ่งเป็นคันของผมเองนะครับคันนี้ก็นำมาตกแต่งภายนอกนะครับก็เปลี่ยนเป็น part เหมือนตัว H2 Carbon นะครับก็เปลี่ยนหัว เปลี่ยนปีกนะครับ แล้วก็ทำถังเป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะทำการแฟดกล่องใส่โปรแกรมของ H2R เข้าไปทำให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 250 กว่าตัวครับ ความเร็ว top speed บน dyno ได้ 385 กิโลเมตรครับ ภายนอกก็แต่ง part คาร์บอนประมาณนี้ แล้วก็เครื่องยนต์ก็แฟดกล่องเปลี่ยนท่อไอเสีย เปลี่ยนโซ่สเตอร์ครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาคลิปตอนที่ขึ้น dyno มาให้ดูครับ และนี่คือคันล่าสุดนะครับที่เพิ่งเอามานะครับ เพราะว่าเป็นรถสกูตเตอร์ที่หน้าตาแปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับ กับแบรนด์ Italjet Dragster 300 ของสัญชาติอิตาลีครับ ซึ่งอะไหล่ที่ได้มาจากโรงงานก็จะเป็นเบรก Brembo มาเลยหน้าหลังครับ แล้วก็เนี่ยลองดูครับการตกแต่งดีไซน์จากโรงงานนี่คือเดิมๆครับสวยมาเลยครับ คิดว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน แล้วมาดูคันที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือเจ้า Yamaha XMAX 300 นะครับ เป็นสกูตเตอร์ระดับกลางครับ เหตุผลที่เลือกใช้ XMAX ครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่เหมาะสมกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขี่ง่าย เก็บของก็ได้ประหยัดน้ำมันครับ ขี่สบาย หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมรถหลายคันเนี่ยมีวิธีการดูแลรักษารถยังไงครับ แต่ว่าหลักๆเลยหัวใจของเครื่องยนต์นะครับ ผมก็เน้นที่การถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยผมจอดนานน้ำมันเครื่องมันจะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ 5,000 กิโลหรือ 6 เดือน ซึ่งบางทีเนี่ยจอดทิ้งนานๆน้ำมันเครื่องมันก็เสื่อมควรที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ แล้ววันนี้นะครับก็ถึงกำหนดในการถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้า Yamaha XMAX 300 ของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้น้ำมันเครื่องอะไร และสำหรับในวันนี้นะครับน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือ ENEOS Scooter 4AT Fully Synthetic 5W40 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ครับ คุณภาพสูงสุดมาตรฐาน JASO MB ซึ่งออกแบบมาเพื่อรถจักรยานยนต์ระบบ automatic ช่วยในการปกป้องเครื่องยนต์ให้พร้อมทุกสภาพการใช้งาน ที่ผมใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราให้พี่ช่างเขาไปเปลี่ยนกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการลองขี่ดูนะครับว่าหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ยจะเห็นผลขนาดไหนครับ ไปเราไปกันเลยครับ
You call it, I choose violin, violins in the background.
ความรู้สึกแรกนะครับหลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับที่สัมผัสได้เลยอย่างชัดเจนก็คือว่าเสียงเครื่องยนต์นะครับเงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็หลังจากที่ออกไปลองขี่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอัตราเร่งนะครับในการที่เราขี่ทั่วไปแล้วก็การเร่งแซงด้วยรู้สึกว่ามาไวขึ้นกว่าเดิมครับเครื่อง smooth ขึ้นแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยพอเราถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วการทำงานของเครื่องยนต์ก็น้อยลงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยครับเป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับการดูแลรถของผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถหนักๆหรือว่ามีรถหลายๆคันนะครับก็อย่าลืมใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องของน้ำมันเครื่องกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับน้ำมันเครื่อง ENEOS Scooter 4AT Fully Synthetic ครับใช้ได้ทั้งรถเดิมๆนะครับแล้วก็รถที่ทำการ modify นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเอารถในรุ่นสกูตเตอร์เนี่ยไป modify กันเต็มพิกัดครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็เหมาะสมมากๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งตัว 125 150 200 300 อะไรที่เป็นสกูตเตอร์สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากติดตามผลงานผมนะครับเบนซ์เรซซิ่งนะครับได้ทางหน้า Facebook อัครกิจวรโรจน์เจริญเดชแล้วก็ทาง Instagram เบนซ์เรซซิ่งนะครับและฝากติดตาม BoxZa Racing ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ